มีอยู่ว่าเราทุกคนมีสิทธิ์เลือกแค่ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวพี่จะอ่านโจทย์ให้ฟัง มันจะถูกอ่านไปทีละนิดทีละนิดห้ามโกง ห้ามลอกเพื่อน โอเคเนาะ ข้อแรก กติกามีอยู่ว่าทุกคนลุกขึ้นนะคะตอบคำถามทีละข้อ ยกมือกับไม่ยกมือ ถ้าเราตอบ A ให้เรายกมือ แต่ถ้าเราตอบ B ให้เรายืนเฉยๆนะคะไม่ต้องทำอะไรนะ แล้วพี่จะเฉลยเองว่าใครจะตกรอบหรือใครจะอยู่ โอเคเนาะ ข้อหนึ่งค่ะ พร้อมไหม พร้อม ข้อหนึ่งข้อความนี้ถูกหรือผิดต้นไม้สังเคราะห์แสงตอนกลางวันและหายใจตอนกลางคืนให้ตอบว่าถูกยกมือค่ะ ยกมือ ยกมือนะคะ ถ้าใครคิดว่าถูกยกมือค่ะเฉลยนะคะ คนยกมือนั่ง คนยกมือนั่งค่ะ คนยกมือนั่ง สมน้ำหน้าคนโดนหลอก
โอ้โห มันจากจุดอ่อนเกิดขึ้น
โอเคเนาะ
โดนหลอก
จริงๆแล้วต้นไม้หายใจตลอดเวลาไหมคะ หายใจตลอด แต่เราไปโฟกัสว่าตอนกลางคืนมันจะดึงมันจะเปลี่ยนไปเอาออกซิเจนเข้ามาเนาะ ข้อสองค่ะข้อสอง อุ้ย ไปเสียแล้วมันเร็วมากเลยปัจจุบันเราอยู่ในปรากฏการณ์ช่วงลานีญาถูกหรือผิดคะ ถ้าใช่ยกมือค่ะ
ถ้าถูกยกมือ
ถ้าไม่ใช่ยืนเฉยๆเฉลยสูงสูงถ้าใครจะยกสูงเลยค่ะ เฉลยแล้วนะ โอเคคนไม่ยกนะ เหลือกี่คนตอนนี้เหลือกี่คนตอนนี้เหลือกี่คน ข้อสามค่ะ ลานีญานะคะส่งผลให้ไทยมีปริมาณฝนเยอะใช่หรือไม่ ถ้าใช่ยกมือ ยกลงได้ยกมือก่อน
ยกสูงสูงครับยกสูง
มันหมดแล้วไม่เอา เดี๋ยวจะเอาถุงผ้า
ยกสูงสูง
โอเคมีใครไม่ยกบ้างคะ ใช่ค่ะปริมาณฝนจะเยอะขึ้น
ไปยก
สี่คน สี่คนเต็มผิดไหม ข้อที่สี่ข้อที่สี่ การเลี้ยงโคและการทำนาข้าวแบบน้ำขังเป็นสาเหตุของไนตรัสออกไซด์ใช่หรือไม่ ใช่ไหมยกมือค่ะไม่ต้องฟังเพื่อนเกมนี้จะสนุกว่าเราต้องฟังเสียงหัวใจตัวเอง
โอ้ นาข้าวปล่อยก๊าซอะไร
เฉลยนะคะ นั่งลงค่ะ มีเทนอันดับหนึ่งค่ะมีเทนอันดับหนึ่งเนาะ การเลี้ยงโคไม่ปล่อยไนตรัสออกไซด์ค่ะแต่การทำนาข้าวปล่อยจากปุ๋ยไนโตรเจนเหลือกี่คน
2 4 5 คน 6 6 6
เหลือสี่เหลือสี่ไหม เหลือหกเนาะข้อที่ห้าค่ะ
ชนะป่ะ
เศษแก้วแตกดังภาพนี้เป็นขยะอันตรายใช่หรือไม่ถ้าใช่ยกมือค่ะ
คนเก่งของเรา
เฉลย
ไปแล้ว
จริงๆแล้วมันคือ
ไปซะแล้ว
ขยะอะไรคะ
เออ
รีไซเคิลค่ะเหลือกี่คน
4 คน
เหลือสอง
4เหลือ4
ไหนสี่ตรงไหน
1 2 3 4
เอาขอโทษคุณครูแล้วคนนั้นที่เดิน
ไม่ใช่คุณครูอันนี้เด็ก
ก็ทีข้อ6จ้าข้อ6นะคะ GHG ก็คือว่าแก๊สเรือนกระจกตัวไหนทำให้เกิดศักยภาพของโลกร้อนมากกว่ากันระหว่างสองตัวนี้ค่ะ
โอ้
ไนตรัสกับมีเทนใครตอบไนตรัสยกมือค่ะ มีกี่คน
ยกหมดเลยอ่ะ
เอาโอเคไนตรัสถูกค่ะอันนี้เฉลย
ข้อต่อไป
ข้อ7ค่ะประเทศไทยของไทยว่าประเทศไทยของเราเนี่ยได้รับผลกระทบเป็นอันดับที่20ใช่หรือไม่ใช่ยกมือค่ะ อย่าไปเฉลยเพื่อน
เอาไม่ต้องมองกัน
ใครเป็นคนบอกเพื่อนวันนี้กลับไปถึงบ้านขี้แตก
โอ้ยดี
ไม่ต้องบอกให้คนตอบ
ตอบ
แตกนะแตกนะ โอเคขอบคุณนะคะ
ไม่ยกเลย
โอ้ยตัวเก่งใช่ไหมเลย
ข้อที่8
เดี๋ยวที่ขวัญออกมาทั้งหมดเลยสี่คนที่ออกมา
เขาจะได้ไม่ฟังเพื่อนเนาะโอเคค่ะ
ออกมาออกมาออกมา
คนเก่งของเรานะครับ
เดี๋ยวเราจะเอาคนเดียว
หันหน้า
ผู้เข้ารอบ4คนสุดท้าย
หันหน้าเข้าหากระดาน
5 3 2หมดเลย
หันหน้าคนละทิศคนละทางเลยอ่ะ
อันนี้หันหน้าไปทางนี้ อันนี้หันหน้า
อ่ะ
ไปทางนี้
คนตรงกลางหันแบบนี้จ้ะแบบนี้อ่ะคนนี้มา
ไม่เดี๋ยวเพื่อนช่วย
ไม่ใช่หันไปทางนู้น
หันทางนู้น
อันนี้หันไปทางนู้นหันหลัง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 
ใช่ถูกต้อง
แล้วคนนั้นหันหน้าเข้าเวที
โอ้
อีกคนหันหน้าออก
ห้ามรอบเพื่อนห้ามรอบเพื่อน
หันหน้าออกหันหน้าเข้าทางนู้นหันหน้าเข้าทางนู้นหันหน้าเข้า
ถึงข้อ8แล้วนะครับ
ข้อที่8ก็ฟัง
เดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟัง ข้อที่8
เพื่อน
แต่คนอะไรวะคนนี้ได้ วัดขุนสมุทรจีนตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการใช่หรือไม่ตอบใช่ยกมือค่ะ
เอายกเลยเร็ว
ใช่ยกมือค่ะ วัดขุนสมุทรจีนตั้งอยู่ในสมุทรปราการใช่หรือไม่
ใช่ไหม
เฉลย
ไม่ยกเลยเอายกคนหนึ่ง
ได้เป็นชนะแล้วครับ
เดี๋ยวสามคนนั้นออกมารับกระเป๋าคนละใบก่อนเลย
บีนั้นสบายมาก
หนูไม่อยากได้
ผู้ชนะ
นี่ได้อันเล็กอันหนึ่ง
มันมีแค่สองอันหนูอยากได้อะไรอันนี้มันจะได้สี่ใบ
ไม่ อันนี้ให้สองชิ้นก็ได้เนี่ย
เออจอแล้วหยิบมาไหม
สามคนตะกี้ออกมาค่ะออกมาเอากระเป๋าก่อนเร็ว
เร็วมารับเร็ว
เร็วเร็วสมน้ำหน้าไม่ดูสไลด์ดี
ไองาน สี่หมดส่งแล้วครับ
อ่ะจะเอาชิ้นไหนแบ่งกันสามคนจ้ะ
อะไรนะ อะไรนะ
งานสี่หมดแล้วส่งไม่ส่งแล้ว
มีเหลือกี่ชิ้นให้คนนี้หมดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มีแค่สองเหรอ
ให้จริงให้หมดเลย
มีอะไรเหลืออีกไหม มีอะไรเหลือบ้างไหมเหลืออีกสักชิ้นไหม
ก็เนี่ยสองชิ้น
อ่ะโอเคนะคะจริงๆแล้วที่พี่ยกตัวอย่างจำได้ไหมวัดขุนสมุทรจีนอยู่ที่สมุทรปราการนะคะอยู่กลางทะเลสมุทรปราการ